สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าเช้า วันคลึ้มฟ้าคลึ้มฝน ฝนตก วันนี้ก็มาดู วิถีชีวิตอีก อย่างหนึ่ง นี่คือ เก็บผักหวานนะคะ แต่สิงขึ้นผักหวาน ผักหวานต้นนี้ก็อยู่ที่ หลังบ้านของเรานะคะ สังเกตว่าป่า หลังบ้านก็จะเป็นป่าแบบนี้แหละค่ะ คือปลูกมัน ปลูกมันอยู่นะคะ แต่ว่าหญ้ารกมาก ดูแลไม่ทั่วถึง เป็นผักหวานที่ไม่ได้ปลูกนะคะ ผักหวาน ผักหวานที่เกิดนานแล้ว แต่ว่าด้วยความที่เราไม่ค่อยมีเวลามาดูก็ จะ แก่แล้วล่ะค่ะ ผักหวาน แต่ก็ยังกินได้อยู่ แต่สิงก็ขึ้น เอาไม้มา เอาไม้มาทำแบบนี้นะคะนี่ ไม้บันไดลิง ไม้บันไดลิงชาวบ้าน เป็นไม้ไผ่ เหมือนที่เอาไปขึ้นมะขามก็แบบนี้แหละค่ะ เก็บผักหวาน นานแล้วไม่ได้เข้ามาดู พอมาดูก็ จะ แก่แล้วล่ะค่ะ แก่แล้วก็กินได้อยู่ อยู่ใกล้ๆบ้านนะคะ อยู่ติดกับภูเขาหลังบ้าน แต่ด้วยความที่เรายุ่ง เราก็เลย ไม่มีเวลามาดู พอมาดูอีกทีอ้าว แก่แล้ว ก็เลยขึ้นเอาแบบนี้แล้วค่ะ นี่ก็พามาดูอีกต้นหนึ่งค่ะ นี่คือต้นผักหวานนะคะ นี่นะคะ แต่ต้นนี้ แต่ต้นนี้ไม่ใช่ของเรา เป็นของ เป็นของลุงเตค่ะ เป็นผักหวานของลุงเต นี่ก็สวนของลุงเต แม่แหลมพาขึ้นมาดูหญ้าเพกนะคะ เช้านี้ นี่ก็เป็นต้นผักหวาน ว่งแล้วเหรอคะนี่ นี่คือผักหวานป่านะคะ ไม่ใช่ผักหวานปลูก คือเป็นผักหวานที่เกิด ตามธรรมชาติ เป็นผักหวานของ ยายที่เสียไปนะคะ เป็นแม่ยายของลุงแต บ้านเฮาฮ้องว่ากำลังโป้งงามค่ะ ถอดยอดนี่ภาษาภูไทยเรียกว่าโป้งนะคะ โป้งยอดงามค่ะ แบบนี้ค่ะนี่ เดี๋ยวพาไปดู พาไปดูหญ้าเพกนะคะ นี่แหละค่ะ นี่คือ หญ้าที่ ชาวบ้านของเราเรียกว่าหญ้าเพกนะคะ หญ้าเพก เนี่ยค่ะ เวลาหักก็จะเหนียวนะคะนี่ ต้องหมุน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  ก็เด็ดยากพอสมควร นี่แหละค่ะ กว่าจะเด็ดได้ก็ เหนียวค่ะ เป็นหญ้าที่เหนียว นี่ค่ะหญ้าเพก อันนั้นก็หญ้าเพกนะคะ แต่ว่าต้นสูงสูง คือตรงนี้ไฟ ไฟจะไม่ไหม้ เพราะว่าอยู่ติดสวน ติดสวนเขา ไฟจะไม่ไหม้ก็เลย หญ้าเพกก็เลยเป็นต้นโตๆแบบนั้นล่ะค่ะ แต่ว่ารอบๆ รอบๆข้างบนนี่คือไฟไหม้หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู เนี่ยค่ะ นี่ก็คือหญ้าเพก หญ้าเพกบ้านเฮานี่แหละค่ะ เนี่ยค่ะ คือจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ หน้านี้ แต่สองสามวันมานี้คือฝนตก ก็คิดดูนะคะว่าถ้าไฟไหม้นี่ก็คือเชื้อเพลิงอย่างดีเลย แต่ตรงนี้ไฟไม่ไหม้เขาเพราะว่าเป็นสวนเขา มีสวนกั้น ฝั่งโน้นก็เป็นบ้าน แม่ชมพู่นะคะ คือ ช่วง วันที่น้องหายก็คือแถวนี้ค่ะ พวกเราเดิน ไม่รู้กี่รอบ ตรง ตรงนี้ตอนนั้นก็คือเป็นสวนมัน มันยังไม่โตเท่าไหร่ มันเรียกว่า น่าจะประมาณเข่านะคะ สูงประมาณเข่าของเรานี่แหละค่ะ เนี่ยก็เป็น เป็นแบบนี้แหละค่ะ ถ้าเวลาไฟไหม้ก็คือ เดี๋ยวจะพาไปดูตรงไฟไหม้นะคะ <coughs> เนี่ยค่ะ แถวนี้ไฟไหม้แล้วนะคะ แถวนี้ไฟไหม้แล้ว ไหม้อันนี้คือไหม้กลางคืนนะคะ ไหม้ตอนที่ ประมาณทุ่มหนึ่ง ที่แม่แหลม พูดในไลฟ์สดนะคะว่า ประมาณทุ่มหนึ่งไฟมาถึง ไฟมาถึงแล้ว ก็ทางคณะกรรมการกองทุนเขาก็ ขอให้ผู้ใหญ่ประชาสัมพันธ์เสียงตามสายให้ชาวบ้านมาช่วยกัน สกัด มาช่วยกันดับ ก็ตรงนี้แหละค่ะ นี่คือ ไหม้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ ตรงนี้คือหลังบ้านน้องชมพู่นะคะก็ห่างจากบ้านน้องประมาณ ห้าร้อยเมตรได้นะคะแถวนี้ ตอนนั้นก็จะประมาณนี้นะคะตอนวันที่สิบเอ็ดช่วงช่วงเกิดเหตุ หญ้าหญ้าพริกจะมีขึ้นบ้างแต่ ก็มันเหี่ยวอะค่ะเพราะว่าฝนยังไม่ลงเลยตอนนั้นเนี่ยค่ะที่แม่แหลมเคยบอกว่า ตอหญ้าพริก เวลาไฟไหม้ จะเป็นตอแบบนี้นะคะนี่ คือคมคมมากนะคะนี่ เนี่ยเนี่ย ถ้าเหยียบไปนี้ก็คือทะลุทะลุรองเท้าเราเลยนะ เป็นแบบนี้นะคะนี่คือไฟไหม้แล้ว ตอหญ้าเพชรก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นเท้าของเด็กนะคะ เดินนี่ก็คือ เรียบร้อยค่ะ ทะลุเรียกว่ามีแต่บาดแผลนี่คือมีแต่ตอนะคะตอหญ้าเพชรที่ถูกไฟไหม้นี่จะจะคมมากนะคะ ถ้าเราเหยียบนี่ก็คือ ทะลุรองเท้าเราเลยแข็ง แข็งด้วยนะคะไม่ใช่ไม่แข็งนี่แข็งมาก เนี่ยก็แบบนี้แหละค่ะ ช่วง ช่วงเกิดเรื่องก็คือ จะมองเห็นไกลๆแต่ว่าตอนนั้นนี่ยัง ยังไม่รกเท่านี้นะคะ ช่วงเกิดเรื่องปีนั้นคือ มันจะโล่งกว่านี้เยอะ ตรงนี้ปีที่แล้วนี่ ไฟไม่ไหม้เลยนะคะ ปีที่แล้วนี่ไฟไม่ไหม้เลยเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่อุทยานเขาดูแลคือ เขาจะมาเฝ้าแถบบริเวณนี้ไม่ให้คนขึ้นเขา ไฟก็เลยไม่ไหม้พอปีนี้ก็เนี่ยค่ะเรียบร้อยเลย ไฟไหม้ แต่ตรงนี้เป็น โรงเก็บน้ำของหมู่บ้านนะคะ คือ ต้องมาดูแล ต้องมาดูแลโรงเก็บน้ำอะค่ะคณะกรรมการเขาก็เลยขึ้นมาสกัดไฟค่ะวันนั้นประมาณทุ่มหนึ่ง เขาก็สกัดออก จริงๆแล้วต้อง ต้องเรียกว่า ทำให้ ทำให้ไม่รกแบบนี้ค่ะ แต่คณะกรรมการช่วงนี้เขาเพิ่งเข้ามาดูแลแล้วช่วง ช่วงนี้ก็คือ เขายังไม่ได้นัดกันเพื่อมาเรียกว่าทำความสะอาดรอบๆนะคะ แต่ว่า ก็คือปลอดภัยไประดับหนึ่งแล้วล่ะค่ะไฟไหม้แล้ว เดี๋ยวเขาก็ จะนัดกันมาเรียกว่า ทำความสะอาด แบบนี้เลยนะคะนี่ หญ้าเพกคือแบบนี้เลย ถ้า ถ้าไฟไหม้ก็คือ เรียบร้อยค่ะ อันนี้คือเขา เขาดึงออกเขาถางออกแล้วนะคะ เป็นโรงเก็บน้ำ ของหมู่บ้านนะคะ นี่ก็คือน้ำล้นเป็นน้ำมาจากภูเขานะคะ เป็นน้ำมาจากภูเขา ก็ระยะทางก็ กี่กิโลก็ไม่รู้ แต่ปีนี้ก็โอเคอยู่ค่ะ คือ นี่ค่ะน้ำเต็มนะคะนี่ มีล้นด้วย เป็นน้ำภูเขาใช้ดื่มใช้กิน ให้ดูบรรยากาศ คลึ้มฝนค่ะเมื่อคืนก็ฝนตก นี่แหละค่ะ ไฟไหม้แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทางนี้ก็คือทางที่ ทางที่ เราใช้เดินขึ้นในช่วงนั้นนะคะ เป็นตรงนี้เลย แต่ช่วงที่เป็นขาวเยอะๆแล้วก็คือเขียวหมดแล้วค่ะแถวนี้ เนี่ยค่ะ พามาดู นี่คือมีแต่ มีแต่ตอหญ้าเพกทั้งนั้นเลยนะคะนี่ ตอหญ้าเพกเล็กๆนี่ก็ เรียกว่าคมมาก นี่ค่ะ จะมองเห็นไกลแบบนี้เลยนะคะตอนนั้น คือหญ้าหญ้านี่ ก็มีขึ้นแต่นิดเดียวค่ะ ไม่ถึงเข่าด้วยซ้ำค่ะหญ้าในตอนนั้นหญ้าเพกที่ขึ้นนะคะ แล้วก็จะเหี่ยวมาก เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่อากาศร้อนแล้วก็แดดมาก มองเห็นไกลๆค่ะคืออยู่ตรงนี้ก็มองไปเห็น ถึงโน่นเลยนะคะวันวันที่น้องหายนะคะ ทำให้มองเห็นไกล และตรงนี้ก็เป็นสวนมันสำปะหลัง ที่มันก็ยังไม่สูงเท่าไหร่ น่าจะประมาณเข่านี่แหละค่ะ แบบนี้แหละค่ะไฟไหม้ป่าของที่นี่ก็จะทำให้โล่งแบบนี้กว่าหญ้าเพกจะขึ้นนี่ก็คือฝนลงหลายรอบเหมือนกันนะคะ คือขึ้นครั้งแรกๆก็ ขึ้นหลอมแหลมแบบ ไม่มากอะค่ะ จะมากอีกทีก็ตอนโน่นนะคะตอนหน้าฝนหน้าฝนจริงๆเลยช่วงเดือนกรกฎาสิงหาถึงจะเขียวหมดนะคะ นี่ก็พามาดูบรรยากาศ ตรงขาวๆตรงขาวๆนั่นคือ อยากจะเดินไปดูแต่ไกลค่ะเป็นป้าย เป็นป้ายของอุทยานที่มาติดไว้นะคะ ข้อห้ามต่างๆในการขึ้นขึ้นไปบนภูเหล็กไฟมีอะไรบ้างก็จะมีตรงป้ายขาวๆนั่นแหละค่ะจะมีบอกไว้ คือไหม้ไหม้หมดแล้วค่ะแถบนี้ตรงนี้คือชาวบ้านเขาชาวบ้านเราเรียกว่าตีน ตีนภูเหล็กไฟ ขึ้นไปโน่นก็คือบนภูเหล็กไฟนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศครึ้มฝนค่ะ แม่แหลมนี้วันนี้ก็ต้องถอนมันนะคะยังไม่เสร็จเลย เมื่อวานนี้ก็จ้างเข้าไปแล้ว ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการติดตามแล้วก็ยังไม่ลืมกัน ยูทูบเบอร์วันละ อ่ะเจ็ดวันต่อคลิป คนอื่นเขาก็เร่งเร่งทำคลิปทำคลิปแต่ของเรานี่ก็คือตามจังหวะและโอกาสขอบคุณที่ ยังไม่เบื่อกันนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับการติดตามแล้วก็ให้กำลังใจแม่แหลมมาตลอด ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่แหลมกกอกด้วยนะคะ ก็จะพยายามนำเสนอเรื่องราวต่างๆให้เยอะขึ้นนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ